เอายังสวัสดีครับ น้องหยอยนะครับ จากร้าน Harry Hobby นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาเล่น Dragon Punch นะครับ ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับ คิดมาเล่นๆ ภายในสิ้นเดือนนี้ ถ้าใครต่อยได้คะแนนมากกว่าผม เอาไปเลยครับจุดสามสอง rate ค่อนข้าง wholesale เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองต่อยดูก่อนสองครั้ง นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน หมัดที่หนึ่ง หมัดที่สอง ขาอย่าง
โอ้ พอใส่ตามะ
โอ้ยล้างอย่างดีแปดพันแปด แปดพันแปดร้อยแปดสิบสองครับใครต่อยได้คะแนนมากกว่านี้ มาเอาเลยจุดสามสองไปเลย ภายในสิ้นเดือนนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอท้าต่อเป็นท้า
Challenge ไหม challenge ไหม
อ่าเพื่อนสนิทของผมครับ ชื่อพี่ซีนะครับ คือไอหมอนี่นะครับยังไงรบกวน เดี๋ยวมึงต่อเลยแล้วก็ท้าคนอื่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคุณลูกค้า ถ้าใครอยากจะต่อยเนี่ยก็มาเพื่อมารับ rate จุดสามสองนี่คือ มาต่อยเพื่อรับ rate จุดสามสองได้เลย แต่ว่าอันนี้คือมันจะเป็นกิจกรรมของผมท้ากันเฉยๆในกลุ่มนะครับพี่ซีมึงก่อนเลยครับผม
จัดไป